สวัสดีครับอยู่กับ HUMVEE CAMPER นะครับ ด้วยสถานการณ์การระบาดของ โรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับทำให้การออกแคมป์เราค่อนข้างจะสะดุดนะครับในช่วงนี้นะครับเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยไว้ก่อนครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับพอดีมีเพื่อนๆถามผมมาในช่องเนี่ยว่าการที่ผมออกแคมป์หนึ่งครั้งเนี่ยเรื่องของการใช้แสงสว่างนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ให้ความสว่าง ตะเกียงไฟเนี่ยผมใช้อะไรบ้างนะครับก็อันนี้คือทั้งหมดในรถผมนะครับที่เหลือจะเป็น อุปกรณ์ติดรถนะครับก็คือไฟในรถแล้วนะครับที่ที่ผมใช้ปัจจุบันเนี่ยก็จะคือเจ้าที่มองเห็นอยู่นะครับคืออันแรกก็จะเป็น อาตะเกียงนะครับเป็นตะเกียงน้ำมัน นะครับ อ่าโคแมนตัวสีเขียวนี้นะครับใช้ผมใช้ตะเกียง นะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวเจ้าตัวนี้ก็จะนำไปทุกครั้งนะครับนี่แสงเวลากลางคืนเนี่ยมันมันสวยนะครับแล้วก็ มันได้บรรยากาศนะครับเวลาเราเที่ยวนะครับ แล้วก็ที่วางต่อมานี้จะเป็นตะเกียง แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ผมจะเอาห้อยที่เสาออนนิ่งหน้าเต็นท์นะครับ ซึ่งมันให้บรรยากาศซึ่งคุณสมบัติพิเศษของมันนะครับ ผมดีมากเลยตัวนี้นะครับเป็นอ่า อ่าพี่แม็กนะครับเขาแนะนำผมมานะครับคือหนึ่งเนี่ยเวลาเปิดนี่นะครับมันจะเป็นตะเกียงให้แสงสว่างแบบนี้นะครับมันจะเห็นไหม นะครับพอปิดอีกหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ มันจะเป็นนี่นะครับเหมือนเป็นเปลวเทียนอย่างนี้นะครับ ซึ่งกลางคืนเนี่ยมันสวยเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ผมจะเอาตกแต่ง อ่าหน้า กันสาดข้างรถผมนะครับหรือว่าออนนิ่งนะครับนะครับ แล้วก็โดยใช้เจ้าสองตัวนี้นะครับเกี่ยวนะครับที่เสานี่นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำให้ดูครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับคือเจ้าตัวนี้นะครับ คือ ผมไม่รู้ว่าเขายี่ห้ออะไรนะครับแต่ผมซื้อจากพี่จิ๊บนะครับกล่องไฟจิ๊บจิ๊บมาครับชื่อว่าคอนเพกนะครับซึ่งข้างในเนี่ยมันกล่องตัวนี้มันอเนกประสงค์มากเลยนะครับ ผมแบบถูกใจมากชอบมากนะครับ คือมันจะเป็นนี่ครับลักษณะนี้นี่ผมเรียกมันว่าเจ้าตาแตกนะครับ มันเป็นไฟเขาเรียกว่าจะ ซี โอ บี มั้งครับนี่ ซึ่งมันให้ความสว่างมากนะครับ แล้วก็เสียบแบบจุดบุหรี่นะครับตัวนี้นี่นะครับแล้วก็เสาตัวนี้มันยืดได้นะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูทีละอันนะครับ มันยืดได้ นะครับแล้วก็ ตรงนี้นี่ครับเป็นสมอปักลงพื้นแล้วก็เอาอันนี้เสียบลงไปนี่นะครับ แล้วก็คุณสมบัติพิเศษของมันคือตัวนี้อีกอันนึงนะครับนี่ มันสามารถติดกระจกได้ครับนี่กระจกรถปุ๊บ แล้วก็จะเอาเอาเจ้าท่อนเนี่ยเสียบนะครับข้างกระจกรถ นะขึ้นเป็นไฟให้ความสว่างได้เลยนะครับความจริงตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยคุ้มมากนะครับแต่ว่าก็ใช้บางโอกาสนะครับเพราะว่าบางที่ก็แสงสว่างเพียงพอก็ไม่ได้ใช้นะครับอีกอย่างหนึ่งมันสามารถใช้เป็นที่แบบคีบแบตก็ได้นะครับนี่นะครับผมซื้อจากพี่จิ๊บมานะครับ <coughs> แล้วก็เจ้าตัวสุดท้ายที่ผมใช้นะครับก็คือเจ้าไฟปิงปองนะครับที่เขานิยมใช้กันนะครับ ก็คือ เวลาผมกางการสาดนี่ครับตอนนี้ข้างรถนะครับกางมาปุ๊บ ผมก็จะเอาร้อย นะครับข้างรถแล้วก็เปิดไฟไฟปิงปองเป็นไฟเล็กๆสวยงามนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับก็จะผมก็ มีสองแบบนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับหรือว่า power bank ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะนำไว้ใส่ถ่านได้นะครับมีสองแบบนะครับ ก็อุปกรณ์ไฟทั้งหมดก็ที่ผมใช้ออกทริปหนึ่งครั้งก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้จะเป็นกล่องไฟที่มีทั้งอ่า ยู เอส บี มีทั้งที่จุดบุหรี่นะครับ ตอนนี้กล่องนี้ก็แล้วแต่นะครับผมทำเองตัวนี้นะครับอ่าผมในกล่องนี้จะเป็นหนึ่งร้อยห้าแอมป์นะครับ อ่า ในรถตู้จะมีอีกสองก้อนก้อนห้าสิบแอมป์นะครับแล้วก็ก้อนใหญ่สุดผมสองร้อยแปดสิบแอมป์นะครับเอาไว้เปิดแอร์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาดูทีละตัวนะครับเดี๋ยวเอากล้องเข้ามาซูมแป๊บนึงครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะดูเจ้าตัวแรกก่อนนะครับนี่ครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือตัวที่เอาไว้หนีบเสานะครับเสาลูกเสาหนีบได้หมดเลยนะครับ สมมุติว่าคือวันนี้ผมไม่ได้กางออนนิ่งนะครับคือออนนิ่งตัวนี้นะครับเวลาผมกางออกมาเนี่ย มันก็จะมีเสาตั้งหน้ารถสองอันถูกไหมครับข้างรถแต่วันนี้ผมไม่ได้กางนะครับขออภัยเดี๋ยวเรามาดูกับเสานี้ก็ได้ครับนี่ นะครับเราก็แค่เอาตัวนี้ครับไปหนีบที่เสานะครับนี่ ก็หนีบครับ อ่าตรงนี้แล้วก็หนีบว่าปึ๊บ แล้วก็เอาตะเกียงนี่ครับห้อยนะครับ ก็เป็นหน้าเต็นท์หน้าที่พักนะครับหรือว่าที่ทำกิจกรรมเห็นไหมครับว่า step หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสีนี้ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ปิดอีกครั้งหนึ่งเปิด นี่ครับมันก็จะเป็นไฟ กระพริบแบบนี้ครับซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยนี่ครับมันจะสวยมากนะครับนี่ เหมือนเปลวเทียนเลยนะครับเหมือนตะเกียงแบบ สมัยก่อนนะมี เปลวไฟข้างในเปลวเทียนนะครับนะผมก็จะตั้งสองครั้งนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพตอนที่ผมใช้ตอนกลางคืนนะครับผมไปที่ น่าจะบ้านสวนบ้านเรานะครับที่ได้มาครั้งแรกนะครับตัวนี้สวยมากนะครับ นี่ครับ แล้วว่าถ้าอีก step หนึ่งแล้วก็บิดเหมือนเดิมครับ ก็บิดเป็น แอล อี ดี นะครับพาถือเดินเข้าห้องน้ำหรือว่าอะไรมันก็ดูคลาสสิกดีนะครับตัวนี้นะครับถือว่าแจ๋วเลยครับ แล้วเจ้าตัวนี้ก็หาซื้อได้นะครับทั้ง Lazada Shopee หรือว่าในกลุ่มในเพจเพียบเลยนะครับเอาไว้ห้อยได้ทุกเสาครับแล้วก็แขวนตะเกียง นะครับโอเค แล้วก็ตัวที่ผมกล่าวตอนแรกก็คือตัวเต้าตัวนี้นะครับเป็นตะเกียงน้ำมัน นะครับ โคแมนนะครับก็ทุกคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าการจุดการอะไรเงี้ยก็พอทราบก็ แสงมันจะสวยมากครับผมชอบนะครับบรรยากาศกลางคืนเนี่ยโหสวยนะครับได้เจ้าสองตัวนี้เป็นไฟแบบ อ่าเปลวเทียนไปคู่กันโอ้โหสวยมากเลยครับ นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูอ่าเจ้าตัวนี้ดีกว่าครับนี่ เจ้า ซี โอ บี ตาแตกนะครับว่ามัน ทำงานยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู เจ้า ซี โอ บี นี่นะครับตัวนี้นะครับในกล่องเนี่ย อุปกรณ์มันจะมีนี่มาให้ครับ ซี โอ บี นะครับหลอดไฟหนึ่งขอบแล้วก็ ตอนนี้เป็นไม้นี่ครับปรับระดับได้นะครับก้านมันนี่ ยาวมาก นี่เลยครับ ยาวมากจริงๆครับ โอ้โห นี่ครับยาว ขนาดนี้เลยนะครับนี่ ยาวขนาดนี้เลยครับยาวมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยววางทิ้งไว้ก่อนครับ แล้วต่อไปเรามาดูเจ้าตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสมอนะครับที่สามารถปักดินนี่นะครับเราตอกได้เลย แล้วก็เอาไฟตัวนี้เสียบได้เลยนะครับนี่ โอ้โหเป็นไงครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่นะครับพอปักปุ๊บมันก็จะเป็นไฟอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตอนกลางคืนนะเปิดมันจะสว่างมากเลยนะครับ นี่ครับเป็นสมอปักเห็นไหมครับ แล้วก็ไฟเสียบตรงไหนก็ได้ครับให้แสงสว่าง แบบ ยาวๆกว้างๆเลยนะครับ ถ้าวิ่งไปที่ที่ไม่มีไฟนะครับไปแบบในป่าไม่มีไฟ ให้ใช้เนี่ยตัวนี้เป็นประโยชน์กับผมมากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปเรามาดู ตัวที่มันติดกระจกครับดูตัวนี้ครับ นี่เจ้าตัวนี้นะครับนี่ เป็นตัวที่มันเอาไว้ติดกระจกครับ เห็นไหมครับ มันสามารถติดกระจกนะครับได้ทั้งแนวอ่า แนวนี้นะครับแนวตั้งนะครับนี่แล้วก็แนวนี้ก็ได้นะครับแนวนอน เดี๋ยวผมจะแปะกระจกข้างรถให้ดูครับเดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ครับ เราก็เอาเจ้าตัวนี้มาเสียบได้เลย นะครับ เรื่องความสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ แล้วก็ปรับเอาเองนะครับเห็นไหมครับนี่ ก็เป็นไฟแสงสว่างได้นะครับ ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยสว่างจ้าเลยครับเดี๋ยวกลัวผมกลัวมาถ่ายกลางคืนแล้วจะมองไม่เห็นนะครับก็เลยมาถ่ายดูกลางวันนะครับ ซึ่งว่าผมว่ามันสะดวกมากครับรถเราอะติดได้รอบคันกระจกเลยนะครับ แล้วก็ อ่าหรือจะปักพื้นแบบสมอนี้ก็ได้นะครับ โอ้โหแล้วไม้ก้านเนี่ยสามารถขึ้นลงได้ครับปรับระดับได้ด้วยโหประโยชน์เยอะมากครับตัวนี้เดี๋ยวผมลองเสียบไปดูนะครับ เวลาผมใช้นะครับผมก็จะมีกล่องไฟ ตัวนี้ครับ ก็เป็น ช่องจุดบุหรี่นะครับ นี่เสียบได้เลย เสียบลงไปนะครับ แล้วก็เปิด นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะติดแล้ว นี่นะครับ อันนี้คือตอนกลางวันนะครับ มันประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ากลางคืนเนี่ย สว่างจ้าเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมว่าแนะนำเลยนะครับ ควรจะมีติดรถไว้นะครับสำหรับ ใครที่ เป็นสายแคมป์นะครับ นี่เห็นไหมครับตัวเจ้าตัว ซี ยู บี ตัวนี้นะครับ มันมีผมว่ามีประโยชน์มากนะครับ มันสามารถ ติดกระจกก็ได้นะครับ ตรงไหนก็ได้รอบคันเลยนะครับ ก้านสามารถ บิดขึ้นบิดลงได้นะครับ แล้วก็มีตัวสมอนี่ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เอาไว้ตั้งตรงไหนก็ได้ในพื้นที่ที่เราไปแคมป์นะครับ และอีกอย่างก็คือมันเป็นทั้ง ทั้งที่จุดบุหรี่นะครับ นี่ตรงนี้เสียบจุดบุหรี่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนหัว เป็นแบบคีบแบตก็ได้นะครับ แล้วมันสว่างมากนะครับ ผมเรียกมันว่าเจ้าตาแตกนะครับนะครับ มันสว่างจริงๆครับ นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับนะตัวนี้ก็เลยตีมีติดรถไว้ตลอดนะครับ ต่อให้ไปบางที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย แต่เรามีตัวนี้เราก็อุ่นใจนะครับ สว่างได้ถึงอารมณ์จริงๆนะครับเฮ้ ติดแล้วสว่างนะครับ ติดกระจกก็ได้นะครับ โอเคครับ อันนี้คืออ๋ออย่างมันมีมันมีรีโมทด้วยนะครับ มันสามารถเปิดเป็น ปรับความสว่างได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ยี่สิบห้า อะไรเนี่ยครับ แล้วก็ของผมเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีเป็นสีขาว แล้วก็สี warm light ได้ด้วยนะครับ ถือว่าตาแตกผมนี่คุ้มกับตัวนี้ นะครับ ซื้อจากพี่จิ๊บพัทยามานะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวต่อไปครับตัวนี้ ตัวนี้ที่ผมบอกนะครับ คือไฟปิงปองนะครับ ผมนะมีทั้ง แบบที่ใส่ถ่านแล้วก็เป็น ยู เอส บี นะครับ นี่ power bank ก็ได้หรือว่าใช้กล่อง power box ก็ได้นะครับ นี่ ก็เสียบ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่นะครับ คือนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ไฟก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น ปรับ step ได้นะครับ ตรง ยู เอส บี เนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่ครับ นี่มีปุ่มสีน้ำเงินอยู่ เราก็กดปรับ step ครับ เห็นไหม ปึ๊บ แล้วก็เป็นสีธรรมดาค่อยๆมันมันหลาย step อยู่ครับ น่าจะประมาณเจ็ด step นะครับ แล้วก็เป็นไฟตกแต่งนะให้ความสว่างได้ด้วยนะครับ นี่ ก็ใช้กับกล่องไฟนะครับ หรือว่า power bank ก็ได้ครับที่เพื่อนๆมีนะครับ นี่ ตัวนี้ถือว่าโอเคตัวนี้น่าจะ ผมจำไม่ได้น่าจะสองร้อยหรือสามร้อยกว่าบาทนะครับ ผมซื้อมาความยาวสิบเมตรนะครับ ตัวนี้อ่า in ซี โอ บี ตัวนี้น่าจะพันกว่าบาท นะครับ พร้อมกล่องนะครับ พร้อมกระเป๋านี่ นี่เลย พร้อมกระเป๋าไว้เลยนะครับ แล้วก็มีเจ้าปิงปองอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็น อ่าตัวเอาไว้ใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่านสามก้อนนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันโอเคหน่อยที่ว่ามันเป็น อ่า ยู เอส บี เลยนะครับ ทำให้มันสะดวกนะครับ นี่เป็น ยู เอส บี เลยนะครับ ก็ อุปกรณ์แสงสว่างก็แค่ประมาณนี้นะครับ ผมผมใช้ไม่เยอะนะครับ ออกแคมป์ <laughs> นะนี่นี่ไม่เยอะแล้วใช่ไหมครับ อ่า แต่เอาจริงนะครับ บางที่นะผมว่าแค่มีตะเกียง หนึ่งตัว นะครับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็แค่นั้นนะครับ แล้วก็ไฟปิงปองส่วนมากจะใช้ตลอดเนื่องจากว่ามันประดับประดับแคมป์เราได้นะครับ มันสวยงาม นะครับ แล้วก็ในรถเนี่ยนะครับ ในรถผมเนี่ยนะครับ ก็จะมีไฟอยู่แล้วนะครับ ก็คือข้างบนนี้ อันที่ผมทำก็จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ผมเปิดสวิตช์ นี่เปิดสวิตช์ นะครับ ไฟก็จะติดแล้ว นี่ ก็ถือว่าสว่างเพียงพอแล้วนะครับ อ่า ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็นี่คือ แสงสว่างที่ผมใช้นะครับ แล้วก็อ๋อในรถที่ผมบอกว่าผมมี ห้าสิบ แอมป์มีหนึ่งลูกอยู่ในรถก็คือตัวนี้ครับนี่ ตัวเนี้ย นะครับ ผมจะมีแบตอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นี่ เจ้าตัวนี้ลิเธียมฟอสเฟต ห้าสิบ แอมป์นะครับ ก็มีใช้ไฟตรงนี้ได้อีกนะครับ ตรงนี้จะมี จุดบุหรี่นะครับ มี ยู เอส บี นี่ตรงนี้นะครับ ก็เปิดปิด นี่ครับ ก็ใช้ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ก็ปิด แล้วก็จะมีเจ้าลูกใหญ่สุดอยู่ในกล่องนี้ครับนี่ ตัวนี้ จะเป็น สองร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับ ผมมาใช้กับแอร์ผมนี่ตัวนี้ เจ็ดพัน บี ที ยู นะครับ ใช้กับอินเวอร์เตอร์นี่ นี่ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะเอาไว้ใช้กับแอร์แล้วก็ ตู้เย็นนะครับ แบต สองร้อยแปดสิบ แอมป์ตัวนี้นะครับ ผมรีวิวการใช้แบตกับแอร์ไปแล้วนะครับ ลองไปติดตามผมด้วยนะครับ นี่ครับสองตัวนี้นะครับก็ปิดไว้ไม่ได้ใช้ ตัวนี้เป็นตู้เย็นนะครับ นี่ก็เป็นที่นอนปกติไฟต่อครับนี่ ก็แค่นี้ครับ ไฟเวลาใช้ตัวหนึ่งคลิป ครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์ ให้แสงสว่างทั้งหมดนะครับ ที่ผม มีในรถปู่เขียวคันนี้นะครับ เวลา ติดรถไว้ตลอดนะครับเพราะมันมัน มันมีไม่ไม่ได้ใช้มีแล้ว ไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับ ซึ่งมันก็ เพียงพอนะครับ แล้วก็ อยู่ได้นะครับนะในในแคมป์หนึ่งครั้ง หรือหนึ่งวันสองวันสามวันผมว่าเพราะว่าน่าจะอยู่ได้นะครับ เพราะว่า แหล่งพลังงานผมค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ <coughs> บางอันไปสถานบางสถานที่ก็ไม่ได้ใช้นะครับ บางที่ก็ได้ใช้นะครับ อย่างเจ้าตาแตกผมเนี่ยนะครับ ก็ ใช้แค่บางที่นะครับ บางที่เนี่ยเขามีไฟแสงสว่างแล้วเราก็ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ใช้แค่บางทีก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เอาตั้งบนโต๊ะไว้ทานอาหารทานข้าว แล้วก็ว่ามีเจ้าตัวนี้นะครับ ห้อยที่หน้าเต็นท์เรานะครับ นะหรือวางโต๊ะทานข้าวก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความชอบแล้วก็ไลฟ์สไตล์ในแต่ละแคมป์ของตัวเองนะครับสำหรับ ผมและปู่เขียวนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเพื่อนๆนะครับ หรือว่า ใครเนี่ยเป็นไลฟ์สไตล์ไหนยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันในในอ่าคอมเมนต์ในช่องนั้นให้ผมทราบด้วยนะครับ เออเผื่อผมว่าจะได้แบบ เออเข้าท่าดีไปปรับใช้ให้แบบ เออตัวนี้น่าสนใจเอามาลองมาใช้ดูอะไรเงี้ยครับยังไงก็แนะนำผมมาด้วยนะครับนะเพราะว่า บางทีแบบเราอาจจะ มีอีกแบบที่มันเออเข้าท่ากว่าหรือว่าเหมาะอะไรเงี้ยนะครับ บางทีผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นแสงสว่างนะที่เพื่อนถามผมมาว่าในรถเนี่ยมีอุปกรณ์ให้แสงสว่างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ถ้า เพื่อนๆคนไหนนะครับ นะหรือคนที่ติดตามช่องผมอยู่เนี่ยอยากให้ผมรีวิวอะไรเกี่ยวกับรถเจ้าปู่เขียวนะครับ หรือว่าอุปกรณ์อะไรที่ผมมีแล้วผมอาจจะไม่เคยพูดถึงนะครับ แล้วก็อยากทราบนะครับยังไงก็คอมเมนต์มานะครับในช่องคอมเมนต์ห้องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเอามารีวิวนะครับ หรือมาอธิบายให้ดูว่าสิ่งนี้มันคืออะไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง HUMVEE CAMPER นะครับ แล้วก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาดให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็รักษาตัวเองด้วยนะครับ ผมแล้วก็ HUMVEE เนี่ย HUMVEE เนี่ยผมจะไม่ไม่ค่อยได้พาไปไหนเลยนะครับ เพราะว่าว่าเป็นห่วง นะครับ เพราะว่ายังเด็กยังยังน้อยอยู่ด้วยนะครับ ยังอย่าลืมฝาก ติดตามและเป็นกำลังใจให้ HUMVEE นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ